สวัสดีค่ะ อยู่กับเราค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังจากที่เรา มา ถ่ายทำรายการหรือถ่ายทำมา เรียกว่าสกู๊ป เกี่ยวกับช้างสักอย่างรายการหนึ่งของทีวีนะคะนี่เราก็เดินทางตามพี่ขวัญกับพี่แซมนะคะ นู่นแล้วก็มีคุณยายบุญช่วยแล้วก็ใครอีกหรอกเชือกหนึ่งนะคะ เดินช้าไม่ทัน ตอนนี้หอบแล้วนะคะเดินจากแม่น้ำชีขึ้นมา ดู พลายสอนกับพี่แซมนี่ ไม่รอเลยนะคะ เห็นไหม ถ้าบางคนเนาะเขาต้องรอแบบว่าให้ เมียหรือภรรยานี้ได้ถ่ายคลิปนะคะ อันนี้ไม่นะคะเธอไม่ได้คิดถึงฉันเลยนะคะ ไปแล้วน่าจะขึ้นรถเรียบร้อยแล้วมั้งตอนนี้ แม่ควานก็เริ่มหอบแล้วนะคะ ไปดู น่าจะเรียบร้อยขึ้นรถเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาคงไม่รอเรา ช่องของเรานี่ก็คือแล้วแต่ตากล้องจะหา คลิปเองนะคะ <laughs> ไม่ทันนะคะหนุน ขึ้นรถแล้วหนุน เห็นแต่ดากแวบๆ เดี๋ยวเราเสร็จภารกิจนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าวันนี้จะไปทำภารกิจอะไรต่อ ก็จะถ่ายคลิปไว้ให้ชมย้อนหลังนะคะ โอ้ช่องไทยรัฐจริงๆค่ะ ไทยรัฐทีวีแต่ไม่รู้ว่าออกวันไหนอะไรยังไงนะคะ รายการนี้ สาวนี้ก็ขึ้นรถแล้ว อีกสองสาวนี้ ท่าทางน่าจะเดินกลับนะคะ ได้สร้อยคอ ใส่เยอะเลยนุ่น ค่ะ ออกอากาศวันไหนพัก ออกอากาศวันไหนโอ้ยังไม่รู้วันออกอากาศนะคะ นู่นค่ะเรียบร้อยไพรสอนเรา ประจำการอยู่ด้านบน นะครับ ตามที่เราคาดการไว้ มา หอบเลยนะคะเดินมาถึงนี่หอบเลยโอ้ สองสาวนี้เขาจะเดินกลับ อ๋อ นี่ค่ะเดินกลับแล้วโอ้โหตุ้ยนุ้ยมากนะคะ เสร็จงานแล้วเสร็จภารกิจแล้วนะคะ อ่ะไพรโซนเขาจะคุมหลังเลยนะคะอยู่บนเลยใช่ไหม โอ้ คุม อะไร โอ้กลัวควันเตยจะแย่งที่ก่อน เอา งานนี้โอ้โหดินทรายนะครับ โอ้ นี่นะ มองเราประสบการณ์สูงนะคะ เกือบจะหมุนติ้วๆแล้วเมื่อกี้นะคะ ยาวเลยยาวเลยนะคะ อ๋อสองหนุ่มเราก็ชิวๆนะคะ ด้านบน ขามาไม่มีใครคุมนะคะขากลับมีไพรสอนคุมหลังนะคะ นั่งดีๆหน่อยแล้วก็ตกหรอก โอ้ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางจาก แม่น้ำชีนะคะจากโครงการนะคะมาถึงซุ้มน้ำเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> เรามารุ้น เมื่อกี้ ก่อนหน้านี้เรามาไม่ทันสองหนุ่มขึ้นรถนะคะ เราก็จะให้ชมสองหนุ่มลงรถแล้วกันนะคะ โอ้ตัวผู้มาละ ตัวผู้มารับแล้ว คนที่จะลงเชือกแรกก็คือ พี่แซมนะคะเพราะว่าพี่แซมนี่จะถอยลงได้นะคะ ส่วนพลายสอนนี่จะตีลังกาลง <laughs> เออทำไมไม่ตีลังกาลงเราอุตส่าห์คุยไว้ว่าเจ้าจะตีลังกาลงไงเมื่อกี้นะ เอาพี่ขวัญเตรียมจะหันแล้วใจเย็นๆให้พี่ลงก่อน ขวัญ ดู พี่ยังไม่ลงดูเอารีบจังเลย พี่แซมยังไม่ลงดูตัวเองหันหน้ามาแล้วดู โอ้โหโอ้โห วัยรุ่นใจร้อนนะคะ วัยรุ่นใจร้อน เอาเร็วรีบ รีบลงมากนะคะอยากลง ไปเดินตามไปนะคะ มาทางนี้ จะไปเอาขยะจะไปเอาขยะ เดี๋ยวจะเอาขยะนู่น อ่ะควานเต้ยก็10 ล้อก็จอดนะคะ พลายสอนก็พาสองหนุ่มนะคะ เข้าบ้านนะคะเดินตามกันไปเลยนะคะ นั่นนั่นนั่นเอาละเอาละเอาละ เอาโดนพ่อดูเอา ตอนนี้ก็รับใช้โครงการนะคะเป็นงาน หลวงก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วคลิปนี้นะคะก็ถ่ายให้ชมย้อนหลังนะคะการเดินทาง ไปมาของเราก็จะใช้รถ10 ล้อนะคะในการเดินทางเนาะเพราะว่าระยะทางก็พอสมควรนะคะจากซุ้มน้ำเงินไป ที่โครงการ แวะอีกแล้วจันยองแวะอีกแล้ว <laughs> แวะข้างทางตลอดเลยนะคะพี่ขวัญของเรา พี่แซมนั่นตรงริ้วไปเลย อะ ไปเลย เอ้ยไข่มุกหลบทางไข่มุก ดูบริการของเรานะคะ เอาแวะอีกแล้วแวะอีกแล้ว เอาขอสักหน่อยขอสักหน่อยนะคะ ไปเร็วไปเร็วช่างต้องหลบเลยนะคะตอนนี้เห็นสองหนุ่มมาช่างต้องหลีกทางเลย สู้ไม่ไหว <laughs> อ้าว อ่ะ แยกบ้านใครบ้านมันนะคะตอนนี้ <laughs> พี่ขวัญก็เข้าบ้านตัวเอง ส่วนพี่แซมก็ไปบ้านของตัวเองนะคะดู เอาครับครับนู่นครับผู้จัดการโอ้โหไปส่งถึงที่ครับ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ฮะ <laughs>
นี่มาใส่ในน้องใส่หางสั่ง
ให้หางสร้างยังล่ะ มันเข้าไปเมื่อหรอบ่ เออเราสิให้ยังเขา
อย่าฝันอย่าฝัน
วันนี้พลายสอนเปียกน้ำไหม อันนี้โอ้ไม่เปียกใช่ไหมสุดยอดสุดยอดนึกว่าจะพาพี่แซมจะพาจุ่มน้ำ
ดับกูอินเตอร์แล้วครับ
ระดับโกอินเตอร์ <laughs> ไม่เปียกสำรวจนะเพราะวันนี้ก็ให้ช้างเนาะลงน้ำนะคะ ส่วนควันเต้ยของเราโอ้เพราะว่าอากาศมันร้อนนะก็เลยลงกับพี่ขวัญเลย
คนนั้นตัวจะให้มีน้ำอยู่ลงทันที โอ้ฝนตกเลย
อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก การติดตามนะคะที่ ตามมาในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยค่ะ1ไลค์1กำลังใจค่ะเจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ